ดู เวลานี้ คนอื่นเขาเข้าบ้านทำภารกิจกินข้าวอะไรเสร็จ เราก็เลิกเบิดก็นี่แหละ ป่วยเพราะว่าไม่มีเวลาออกกำลังกาย ตอนเย็นก็เลยใช้วิธีนี้ว่าถ้าเลิกงานแล้วก็ รีบกลับบ้าน หาปั่นจักรยาน เมื่อก่อนน่ะ ปั่น ไม่เคยป่วยเลย ตอนนี้ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ เรารู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเราไม่ออกกำลังกาย กินแล้วนอนก็ป่วย เนาะคนเรา เก็บ เข้าบ้านจ้า เหงื่อไหลไคลย้อย วันนี้45 นาทีก็ใช้ได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคาร หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ ชดเชยวันแม่เนาะ วันนี้ก็มาทำงานวันแรก ออกมาแต่เช้าวันนี้ คิดว่าอยากจะมาซื้อกับข้าว ทางผ่านที่ เป็นที่เขาขายกับข้าวเยอะๆ แต่ปรากฏว่าไม่มีที่จอดรถก็เลย เลยมาเลยก็ มาถึงเช้าเลยวันนี้ ยังไม่มีมาเลย ยังไม่มีใครมานี่ มีเพิ่งมีมา2 คัน เช้าวันนี้อากาศดีค่ะ อันนี้ยัง อากาศดีฝนไม่ตก แต่ก็ยัง ไม่ถึงกับร้อนมาก แต่คาดว่าอากาศแบบนี้น่าจะร้อนร้อนมากๆ อันนี้ที่จอดมอเตอร์ไซค์แต่ว่ายังเช้าอยู่ก็ยังไม่มีรถมา ก็หวังว่า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเช้าๆแบบนี้ก็ลงไฮ่ลงนาแล้วเนาะค่ะ ส่งเด็กน้อยไปโรงเรียน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเลี้ยงลูกหลานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สิส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนละช่วงนี้กำลังยากรอรถโรงเรียนมารับประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเด้อค่ะ เราดูวันนี้เราจะได้อะไรกิน โรงอาหารเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรกิน มีอะไรก็กินอันนั้น อย่าทำชีวิตให้มันยุ่งยากค่ะ มีอะไรก็กินไป คนอื่นกินได้เราก็กินได้ เรามาทำงานหาเงินทุกคนมาทำงานเพื่อเงินหาเงิน เลี้ยงชีพค่ะ อาชีพ ลูกจ้างค่ะ กินให้ง่ายอยู่ให้ง่ายค่ะ แล้วเราจะอยู่รอดจ้ะ กินต้มเลือดหมูจ้าเช้านี้ เช้าเกินอ่ะ หยุด3 วันแล้วกินข้าวเช้าแบบสายๆอ่ะเนาะ
มากินบ่ายโมง
ใช่ ทีนี้พอเนี่ยมาปรับใหม่กินแต่เช้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ชินไง ก็เลยยังไม่ค่อยหิว
โอ้ขนาดเขียนว่าเกดกินสายแล้วนะ10 โมง 11 โมงนี่พี่แหม่มได้ยังกินบ่ายโมง
เออบ่ายโมง
โอ้ย โทรหาเขาดิกำลังอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
ยังไม่ค่อยหิว
ยัง
มื้อกลางวันค่ะ น้ำพริก กะปิ ปลาทู กลับจากปั่นจักรยานค่ะ วันนี้ปั่น 45 นาที เลิกงาน 6:30 กว่าจะถึงบ้านก็ ทุ่มหนึ่ง ถ้าไม่แวะที่ไหน ถ้าแวะก็ทุ่มกว่าๆอันนี้ไฟจักรยานตรงนี้ ถ่านหมด เดี๋ยวต้องไปซื้อถ่านมาใส่ ยังไม่ได้ไปซื้อ ก็เลยวันนี้เลยใช้ไฟฉายแทน ไปก่อน วันนี้ปั่น 45 นาที มีเด็กน้อยสองคน ปั่นเป็นเพื่อน ดูทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่ม หมู่บ้านนี้ก็จะเงียบแล้วค่ะ เงียบ เหมาะกับการปั่นจักรยานเดี๋ยวออกกำลังกาย เงียบ ทางนี้ก็จะเงียบ ปั่นในซอยนี่แหละค่ะ ซอยในหมู่บ้าน ก็ดี นี่ ถึงบ้านละ เดี๋ยวรอเข้าบ้าน ไฟฉายช่วยชีวิต ไฟฉายช่วยชีวิต เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ค่อยไปหาซื้อถ่านมาใส่ ไฟ ทิ้งไว้4 ปีแล้ว ใช้ได้วันเดียว ถ่านหมดเลย จอดไว้นานเกิน ไฟท้ายด้วย เราต้องไปหาซื้อ หลังจากป่วย ไม่ได้ปั่นมา4 ปี ป่วยตลอด ก่อนหน้านั้นออกกำลังกายสม่ำเสมอก็ไม่เคยป่วยเลย สุขภาพแข็งแรง ปั่นจักรยานนี่แหละค่ะ สนุกด้วย ได้ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยววันนี้เข้าบ้านแล้วค่ะ จะ2 ทุ่มแล้ว อีก 10 นาที 2 ทุ่ม เข้าบ้านพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ